ดีไหมดีป่ะ โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านครับผมอยู่กับผมเอฟเอนะครับเดี๋ยวเกมที่คุณไม่รับชมตอนนี้ก็คือ Terraria นั่นเองครับ วันนี้ผมจะไม่มารีวิวไอเทมมาสอนย่าบอยทำตีมนะครับวันนี้ผมจะมาทำเพย์ทูกันนะครับโอเค เสียงเป๊ปใครวะโอเคเดี๋ยวค่อยไปปิดนะครับ ก็โอเคครับ เริ่มเลยดีกว่าครับ single player ครับ ตามตัวละครใหม่เลยครับโอเค สำหรับ walkthrough นี้ playthrough นี้ผมจะเล่นสายธนูครับ ธนูล้วนเลย ตัดเต็มครับ โอเค เนาะ แบบนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปตัดผมมาครับ ผมตาลชมพูครับ นี่นึงโอเค เอ้ยไปนึงสีผิวโอเคนิดหน่อยครับโอเคเรื่องมาครับ ที่ก็ตั้งครับโอเค ชุดแดงแต่ครับ โอเค ก็โอเคครับก็เริ่มเลยดีกว่า ชื่อตัวละครที่ผมจะตั้งครับ Punnapha เยเพครับ ไอ แอล พี ก็ใส่เยเพครับเอ้ยไม่ดิ ต้องใช้ พี ที เพราะเราใช้เพราะเราเล่นเพทูครับไม่เล่นเยเพครับโอเคครับก็ Punnapha ก็ ชื่อของสายธนูครับ เนี่ยครับไอตัวตัวต้นฉบับอยู่นี่ครับ แต่วันนี้ผมจะมาเยี่ยมใหม่ครับโอเค โลกเหรอโอเคครับ โลกที่ผมจะเล่นนะขนาดก็ขนาดกลางครับ ระดับเหรอ เอ๊ะเปิดดิโอ้ ระดับนี้แล้ว เอ๊ะหนึ่งจุดสามมาแต่ไม่เอ๊ะเปิดนี่มันเสียเที่ยวครับไม่รู้จะเล่นหนึ่งจุดสามทำไม คิมสันเหรอ โอ้ย อยากได้คอร์รัปชันมากกว่านะเพราะมันเหมาะกับพวกธนูมากกว่าครับมันมีพวกถุงอะไรเนี้ยไอ้มันง่ายกว่าครับแต่ไม่เป็นไรครับเขาให้มาแบบนี้ก็ตามนั้นครับ เฮียเปลี่ยนนะ ตอนนี้ก็รอสร้างห้องไปก่อน เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนิดหน่อยครับ จากคลิปที่แล้วครับที่ผมได้สอนทำห้องนอนไปท่านผู้ชมรู้สึกไงกันบ้าง บอกมาได้นะ เพราะผมเปลี่ยนโปรแกรมใหม่หมดอะอาจจะกลิ่นอานี่ เพราะกลิ่นนี่บานไหน ของท่านบูครับปานนั้นเลย ผมไม่ตั้งใจจะลอกเขาครับแต่มันพอเอามาทำแบบนี้มันก็เหมือนจริงๆครับ เฮ้ยผมอาจจะพูดไวไปหน่อยนะ แล้วผมอาจจะเล่นแบบว่าข้อมูลคือข้อมูลผมแน่นแต่ผมอาจจะอธิบายได้ไม่เท่าท่าน ท่านเป๊ปหรือท่านมาเรียครับก็ขออภัยด้วยกันนะครับ ก็นะธนูล้วนครับแคมเปญนี้ เพทูนี้ครับ ไม่เล่นสายอื่นครับเล่นทำไมครับ เออ ซึ่งสายธนูก็เป็นส่วนหนึ่งของสายแรนเซอร์ครับซึ่งเป็นสายโจมตีระยะไกลครับโดยใช้แอมโมครับ ก็สเต็ปนะครับโอเค ก็ไม่รู้ท่านผู้ชมจะฟังสี่สิบนาทีที่ผมบ่นได้หมดป่ะนะครับก็ลองฟังดูกันแล้วกันเนาะ ที่ผมทำได้เพราะว่าผมเปลี่ยนโปรแกรมที่ใช้ครับ จากแฟบที่มันอัดทีโห ที่คลิปที่สิบนาทีก็ไปสี่สิบกว่ากิกอย่างเนี้ยตอนนี้ผม เนี่ยเหลือแค่นี้อันนี้คืออัดแบบว่าประหยัดที่มากครับ พอ อัดเสร็จก็ตัดต่อต่อได้เลยผมใช้แคมเซียเวอร์ชันทดลองครับ พอพอเต็มไปแล้วแบบโอ้โหขนาดนี้มากครับ คลิปยี่สิบนาที เหลือแค่ไม่กี่นาทีครับ นี่ครับโอเค มาเหมือนกัน ขอต้อนรับท่านท่าน <coughs> ทุยทุย ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่โลกของ Terraria ครับโอเคครับ ไอ้มันก็ดีขึ้นนะผมก็เลยมาพัมเนี่ยถ้าปกติผมไม่พัมนะแบบเนี้ยเสียงเสียงอะไรคิดว่าจะได้ยินนะ อย่างแรกเหรอ ตัดไม้ดิ นี่ Terraria มันต้องตัดไม้ เฮ้ย เฮ้ย frame rate ลื่นว่ะโปรแกรมนี้ผมชอบมากครับ แป๊บนี่ frame rate สามสิบแบบ ไม่ค่อยชอบอะไร เฮียมา เอ้ยไปหนึ่ง ผมขอไป test ได้หน่อยกันเนาะครับ ผมงงนิดนึงโอเคเดี๋ยวผมมาอัดต่อครับ โอเคครับก็กลับมาอีกรอบนึงครับเมื่อกี้ไป test หน่อยมันเออดีอ่ะผมก็ว่าผมไม่อ่านเนี่ยไอ้มันยืดจริงๆครับเป็นแบบคือคมที่มาผมชอบมา ดีอ่ะ ไปไปปรับไมค์มานิดหน่อยด้วยครับโอเคครับ เสียงเกมปรับลงไปหน่อยนะโอเคตาโอเค พัมนี่เลยครับธนูครับเพราะผม ดาบ คอซอสก็เก็บไปครับไม่ใช้ครับ ตัดไม้ไปก่อนครับต้องใช้ครับ มี มีคนถามว่า น่าจะมีคนถามแบบว่าพี่จะไปตกปลาเอาพี่แอร์ไหมคำตอบคือผมไม่ไม่ไปนะ คือผมก็รู้แบบว่ามันง่ายมันเป็นนั่นคือมันได้ใช่ไหมอะแต่ผมต้องผมมันไม่ท้าทายนะแต่ผม คือแต่คนเล่นนะครับแต่ผมไม่ไม่ไปตกนะ คือผมชอบเฮโรโตนมากกว่านะไม่ใช่หรอก เฮโรโตนพี่แอร์ครับ ไปมา ตรงนี้ต้องต่อว่ะโอเค ผมก็ผมลืมผมก็ลืมไปว่านี่เอฟเปิดโหมดไม่หว่าตีผมก็ไม่โดนตีอะไรครับ โอ้โหน้ำมึงลึกมาก อย่าลึกไปกว่านี้นะไม่อยากตายครับ โอ้โห เฮ้ยพี่พี่พี่พอเฮ้อะ เฮ้ย มีเชือกอยู่มีเชือกอยู่ มีเชือกอยู่ครับมีอยู่ ยื้อได้ขนาดไหนเชียว ยื้อยื้อเออยื้อยื้อยื้อหน่อยเค ไปอะกูไปอะชีวิตกูไปไปหมดไปกับน้ำ มาถึงก็จมน้ำตายเออเกือบตายครับ หาเอ้ย ถ้าเออไอ้บ่อนี้เหมาะกับตกปลามาดูจากสภาพแล้ว เฮ้ย ตะกี้แม่งเด้งเป็นไงครับ โปรแกรมมึนๆนะโปรแกรมมันมึน ก็ตัดมาเมื่อกี้เมื่อกี้โปรแกรมมันเด้งครับ โอเคพี่ว่าไม่มีไม่ค่อยมีไอดีแบบสายธนูครับ โทษแม่ผมจะตำรวจชอบตำรวจโลกมากกว่านะ ยังไม่ตุนทำให้กรในตอนนี้ครับ มันไม่ค่อยเสี่ยงครับถ้าเราเอามาเก็บช่วงเนี้ย ตังหายก็คือหายมันก็หายแค่นิดเดียวครับ ลูกธนูผมยังไม่มีอะ เพนกวินวะ อันนี้ต้องต่อจริงครับขี้เกียจเสี่ยงอะ โยโย่ โอ้โหสิบสี่ damage กูโดนแล้ว โอเคครับผมก็หาของไอไอเซสซอรี่มาใส่ก่อนครับ ผมยังไม่ลงถ้ำตอนนี้นะ หรือลงดีวะ เออต้องลงอ่ะ หาแร่มาทำธนูครับ โอ้ยโอ้ย กูโดนแล้วกูโดนแล้ว อ่า จะจะทำข้อความตับจังหวะได้อยู่ครับ เออทำนี่หน่อยก่อน โอเค ตัวถึงไหมวะ ไม่น่าถึงนะ ต่อนิดนึงแล้วก็ปึ๊บโอเค เพลงผมติดต่อเลยอ่ะ โอเคครับ ก็ ไม่น่ามีอะไรนะ ตรงนี้ ไอ้พรมนี่น่าเข้าครับน่าจะมีของอะ มีแน่นอนไม่ใช่แค่น่าจะมีอ่ะ เออไปผมไปที่ทะเลไปไปหาของมาใช้อ่ะ เออเป็นความคิดที่ดีครับ มันน่าจะมีพวกฟิปเปอร์เนี่ยโคตรจำเป็นนะ ตีมกบอ่ะ แต่ไม่ยุทธนูตอนนี้ ท้อยังไม่ได้แม้กระทั่งท้อก็ยังไม่ได้ แต่เนินได้มาเยอะเลยนะ โอเค ยุทธนูไม่ได้ปกติตีหายมันต้องมาหน่อยไม่ใช่เหรอวะ เอ้ยถ้าไม่มียุทธนูทำไมไม่กินไม่ได้เลยเนี่ย ใช้ไม้กับหินนะผมจำได้อยู่วิธีครับลูกธนูครับ แต่ผมขี้ หอมไม่ใช้ครับแต่เก็บไว้หน่อยก็ดีไว้ขายครับ รูปโอเค อู้ลูกธนูโอเคเยี่ยมแม่ผมมีกินแล้วตอนนี้ อู้ได้ทองแล้วโอเค เยี่ยมครับ แล้วก็นี่ครับได้ทองมาก็จัดการโอเคจะได้เปมิ่งแอโร่ครับ เมื่อยิงศัตรูจะติดไฟครับ อือหือคำนานี่เนาะ ต้องไปครับ ไม่ไปไม่ได้ครับไอ้พวกเพลย์ไดนี่มันของดีมัน เยอะ เผลออาจจะได้คาเป็ดมาก็ได้ครับ เออผมลอง ธนูไฟก่อนเลยนะ เอ้ยก้าวเมจแดงอยู่ เอื้อโอเค เอ้ยเออเออพัมโอเคถึงเวลาพัมทุนนะครับ ผมจะพัมทุนแคทซัสก่อนนะเพื่อเป็นดีเฟนส์กันตัวผมตัวผมไปกระทบอะไรเข้าครับ เออถ้ามันนะอันเดียวไม่ ตึ๊บ ตึ๊บโอเคพ้น สามเก้า น่าจะไม่ยังได้ไม่ครบเซตนะ ไม่แอบขอให้มีใส่ ขากันเลย ยี่สิบสามสิบไม่ไม่ไม่พอด้วย เนี่ยครับ ตอนนี้ผม หมวก defense หนึ่ง เคผมค้ารองเท้ากับเสื้อกันนะ แต่ก็ โอ้ ว่าจะทำ พี ไอ หน่อยแต่ไม่เป็นไรผ่านไปโอเคก็ทำหมวกครับ ตีดีไปครับเริ่มต้นโอเค ตรง ขวามือน่าจะมี dungeon นะให้เดา แค่มี dungeon แน่นอนอ่ะ เพราะมันมี biome snow ครับ ไม่เป็นหวัดนะจริงๆอ่ะที่เห็นเมื่อกี้ไม่หวัดนะ ที่แน่ยาตัวนี้เหลือเฟือครับเจ็บปวด คุณพีหน่อยก็ดีครับ มาทำลูกธนูครับ แคมป์ไฟด้วยโอเค เอ้ยค่าตามหน่อยก็ดีครับไม่งั้นไม่มีลูกธนูใช้ เซลใช้โอเค โอ้ อีกแล้วเหรอ ท็อปน้อยใช้แต่สอยยังประหยัดครับ อย่าเยอะกับดาบเลยขานะครับ โอ้กองเคเยี่ยม เยด้าโอเคได้ฮะ เดี๋ยวไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่ผมใส่เอาเอาเอาพีพีมาครับเพิ่ม defense นะครับ โอเคผมกินยาลมหูมาครับ จะให้เห็นไหมหน่อย โอเค โอ้ยเจออย่างด้วยโอเคเดี๋ยวขุดกันนะครับ ตอนอื่นค่าตารางหมดครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอเค โอเคโอเคครับก็ มาขุดเดียวกันนะครับ เอาเพื่อเอามาทำ เอ็ม บี ครับไว้ทำดับ ครับครับพวก ของที่ต้องใช้โลหะ ทำพวกโลหะอันนี้ กองเดียวได้ครับเนี่ยไอกองเนี้ยคราฟได้เลยครับเดี๋ยวแค่ไปเผา ขุดหินด้วยโอเค ไม่ทำครับเตาเผาไหมครับ ครับได้ยังตอนนี้ดูก่อน ยังไม่ได้ครับ ขุดต่อ ถ้าจำไม่ผิดมันต้องใช้เยอะเลยมั้ง หินนะครับ หินปี อุ้ยได้โอเคเปิดแนมครับโอเค เปิดแนมห้ามยับ โอ้ไม่เยี่ยมนะแต่เยี่ยมไฟแนมนะครับไม่เยี่ยมนะโอเค เดี๋ยวถามว่าเยี่ยมมุมแป้งครับ โอเคก็เผาเองครับโอเค เออ เยี่ยมครับ ผมว่าผมได้ธนูเอกแล้วคิดว่าผมจะได้ท้าเนี่ย เออเกมถือว่าเกมนี้ถือว่าเร็วครับ มาไวพอสมควร โอเคผมจะอยู่นี่ไปก่อนนะ แล้วคุณเดียครับ ครับท้อแล้ว ต้องครับแล้วก็เอามาทำลูกธนูครับ โอ้ไปเรียนทั้งหมดแล้วเหรอ ผมไอคลิปนี้ผมจะอัดทุกวันที่ไม่มีใครอยู่ครับเพราะคนอยู่มันผมอัดไม่ได้ครับ ทัชเฟรมว่ะ คุณเหมือนไหม นิดเดียวอ่ะ คุ้มปะไม่คุ้มนะ ไม่เสี่ยงอ่ะ โอเค ครับต่อครับ โอเค pickaxe หรือธนูดี pickaxe เหรอ สี่สิบสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูครับเออธนูดีกว่าครับ ต้องเอาอาวุธให้ย่อก่อนครับแล้วก็ ถังครับเอามาสองมันโอเคเผื่อเอามาทำพวกแถบไปพวกนี้ครับ เน้นอาวุธไว้ก่อนครับอุปกรณ์ไม่ต้องเน้น โอเคตอนคืนแล้วเยี่ยมครับ ถือว่า อยู่นี่ไม่ไม่ไม่ตายแต่เขาว่ารอดตายครับ ไปเป็น โอเคได้ ได้เซวาก็คาร์พอแล้ว โอเคผมเจอ เนี่ย โอเคผมไม่ต้อง ไอ้วุ่นวาย โอ้ทูตไฟโอ้โหระเบิดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเค แล้วก็ โอเคผม แล้วก็ ผมจะระเบิดห้องนี้ทิ้งเลย หนึ่ง สองโอเค ทำความสะอาดนะครับ เออครับค้อนโอเคครับค้อนแบบอุ้ยโอ้เปลือง น้ำไว้นี่นะครับ อูเจมโยโย่ครับไปแล้วแต่ผมไม่เล่นนะผมบอกว่าจะเล่นธนูเท่านั้นครับ โอเคไม้ตัดหน่อย แค่นี้พอโอเค ทิ้งไว้อย่างนี้ครับ ของมันเกินมาครับ โอ้โห เอฟเปิดหมดมึง ไปขนาดนี้เลยเหรอ ดูดิมันช็อตไฟฟ้าด้วยครับ โอ้โหแม่ แม่เจ้า อุ๊โอเคครับผมว่า ขุดแย่ครับโอเค คลิปนี้อัดกี่ชั่วโมงผมไม่รู้นะ ที่แน่สนุกอ่ะ part เนี้ย โอเคก็โอเค ขุดแยกกันต่อครับโอเคอืม เอาทำพวกอุปกรณ์มาจับไอออนนะครับ ผมรู้สึกว่า copper pickaxe เริ่มช้าครับ ค่อยอัปเกรดไปครับดีจะดีกว่า โอเค วาง furnace ไปตรงนี้ครับ หนังของ จี เอส นะครับ furnace ครับในที่สุดกูก็กูก็เรียนจนได้ครับ โอเค ได้น้อยอยู่ แต่ถามว่าผมผม ผมไม่ไม่กล้าครับแต่ช่วงนี้ผมขอ ฟาร์มทรัพยากรให้ได้พอสมควรก่อนครับ โอเค ต่อไปครับ pickaxe ครับ นี่ครับ เพื่อความเร็วในการขุดโอเค โปรสองเปอร์เซ็นต์แต่บวกทำแป้อะไรโอเค สี่อันไว้ทำอะไรดีเก็บไว้ครับ โอ้รอแม่เคเตรียม ไม่โดนเลย โอ้โห damage สุดยอดโดนกระตื้นหนึ่ง โอเค โอ้ซอมบี้แล้วโอเคซอมบี้ตัวแรกครับ เออได้เริ่มไวขึ้นครับโอ้รถย่างโอเค เป็นทางที่ดีครับ คู่โอ้เยี่ยมเยี่ยม ขอให้ได้ขอให้มีถึงสิบห้านะครับ ได้เอามาคราฟปุ๊บครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบครบแล้วครับผมว่าครบแล้วโอเค เรื่องมาก็มีของดีไทยครับ เยี่ยมไปเลย โหเป็นของที่จำเป็นมากครับช่วงช่วงใหญ่ครับเพราะยังไม่มีปีกอะไรพวกนี้ครับ โอเคคราฟเลยดีกว่าโอเคได้ครับเอามายิบฮุกครับโอเค เออเกมเดินไวมากครับ ผมไม่ค่อย slow life เท่าไหร่ผมไม่ค่อยชอบ slow life ครับ เอ้ย slow life นี่มันตัวมันมันนิสัยผมเลยอะไม่ได้ เลยครับ แต่ครั้งนี้ผมว่าเกมเพราะมันเดินไวครับ ค่อยๆครับขึ้นรถยางแล้วเอเปิดแล้วขาด normal มันต้องค่อยๆเอเปิดจะไม่ค่อยได้ในเหมือนผมจะเตอร์ไอคิดต่อครับ เหลือก็ขายครับแต่ ถ้า เนาะ เกมเดินไวมากครับสามวันนี้ครับ ไวมากครับไม่ไวธรรมดา ไม่ผมเองไหมวะ ขอโทษที่ครับแต่แค่สงสัยครับ เอ้ยถ้าเอกพอผมคราฟก่อเอกไหมไม่ไม่คุ้มครับไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าพวกบอสเบรกพวกนี้ครับ โอ้ข้างล่างนี่โอ้โห อันหันซ้ายครับ อ้าวพวกเอทำอะไร ทำอะไรกันนี่ ยิงฟรียิงฟรีกูเรียนมาจากท่านมาเทเรียมายิงฟรีเนี่ย เป็นวิชาที่เขาเรียนกันมา มาเทเรียชแนลเนี่ยเรียนมาแล้วเนี่ยยิงฟรีอ่ะ สู้ตรงๆก็ตายหายครับเยอะขนาดนี้ โอเค ลูกธนู เออหมดแล้วเหรอ โอเค โอ้ยเสียของเลย ร้อยน้ำก็ดีครับโอเค โอเคคาร์ลูกธนูอยู่ครับ เดี๋ยวหมด ลูกธนูต้องใช้ นั่นไหม นี่ครับ ใช้ไม้กับหินโอเคครับเลย โอ้กูจะทิ้งทำไมเนี่ยโอเคเกือบไปครับ ได้ครับลูกธนูครับไปก็ครับ ครับไม่หมดเลย โอเค เกือบตายครับเนี่ย อืม แล้วครับช้อนครับโอเค โอเค อย่าคิดต่อแน่ครับกดใช้แล้วเลือดจะเพิ่มขึ้นครับโอเค เออคุณเพอะผมว่าจะไม่ขุดไปทันเตมครับ แต่เอามาทำเป็น เป็นธนูครับ เน้นแต่อาวุธครับตอนเนี้ย เน้นเพอร์แมนไว้ก่อนครับ เน้นดูครับไม่เน้นยับ โอ้เจอแล้ว กลับแบบปะวะโอเคไม่ไม่ดังนะ โอเคได้พายโอเค เราไม่เจ็บครับตอนเนี้ย เหมือนผมเริ่มเข้าใกล้ความตายขึ้นทุกทีครับ ยาดีคอไม่มีจะขวดครับ โอเคขุดหน่อย โอ้โอ้โห โอ้โห ถ้ากูเหยียบกูตายไปแล้วทีนี้กูไม่เหยียบ แทบเหยียบหรือไม่ อ่าไม่แดกกูหรอก โดหน่อยครับ เผื่อมาทำกับดักอะไรได้ครับ ไปเค ไม่แดกกูหรอกกูเรียนมานานแล้ว เห็นมันในยื่นๆเหมือนมันผิดปกติครับเตะผีมันก็ไม่ใช่ครับ โอ้ย เจ็บ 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 เออเจ็บนี้ครับ ครับ เฮ้ย มีอะไร ครับ โอ้ครับ ครับดูแล้วครับ ไปนะ โอ โอเคครับ ก็ตามนะครับ ตามพัด ก็ผมขอตัวเลิกแล้วโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอแล้วครับโอเคครับ ฮะ อะไร โอ้โห สวัสดีครับ โอ้วันนี้ อิ่มครับ อิ่มเอม สัญญาณ ได้มาเพียบเลยครับไอรอนโบเคครับไปครับเลยครับ